ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ขู่สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วก็ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่ซอยหลวงตาเฮ็ดกุฏินะคะพี่น้องเด้อค่ะซึ่งอะไรพร้อมเนาะค่ะอิฐก็อยู่ทางพุ่นแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อแต่ก็ยังบ่พอเนาะค่ะขาดอยู่ห้าร้อยก้อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะอิฐเนาะ ค่ะสำหรับของหลวงตานะคะพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่เขามาใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง Pon Parwai เนาะค่ะพี่น้องเนาะเสร็จจากงานหล่อพระนะคะพี่น้องค่ะก็สิได้ อ่าประสานงานต่อเรื่องกุฏของหลวงตาห้องน้ำของหลวงตาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้เทพิมพ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะเทฐานเนาะค่ะพี่น้องค่ะเทฐาน องค์พระมหาจักรพรรดิเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปางเศรษฐีเด้อค่ะพี่น้องเด้อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะค่ะที่ร่วมบุญมากก็ขอให้ได้เป็นเศรษฐีทุกทุกท่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะค่ะนี่ประลัมพิธี ค่ะสำหรับบวงสรวงเนาะค่ะเปิดเนตรนะคะสิบเอ็ดรูปเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสิบเอ็ดองค์เนาะค่ะรวมทั้งปู่เวสสุวรรณเฮาพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะบ่ว่าสิเป็นปู่ทวดเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคิวเนาะค่ะรอฐานพระมหาจักรพรรดิเนาะค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะค่ะขอให้ฐานมั่นคงเนาะค่ะคือฐานองค์พระมหาจักรพรรดิอันนี้ให้ได้ตกได้แต่งนะคะพี่น้องเด้ออันนี้ แบบเพิ่งแกะพิมพ์ใหม่ๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะใหม่ๆหมาดๆนะคะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็สิประสานงานต่อเนาะค่ะสำหรับผู้ที่อยาก ฐานมั่นคงเนาะค่ะพี่น้องค่ะกะมารวมกันกับแอดมิน Pon Parwai เลยเนาะค่ะซึ่งแอดก็สิเดินสายเนาะค่ะไปร่วมรอพระมหาจักรพรรดิเนาะค่ะเดี๋ยวเราต้องเอาให้มันครบเก้าองค์เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะอันนี้เป็นองค์ที่สามเนาะค่ะพี่น้องเด้อสำหรับปีนี้เนาะค่ะ ค่ะผู้ใดติดตามคลิปติดตามข่าวก็สิบ่ได้พลาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้ก็ขอให้โชคให้หมานเนาะค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะซึ่ง เอฟ ซี แฟนช่องก็ร่วมบริจาคบ่ว่าสิเป็น ร่วมบุญเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นฐานแรกฐานสองเนาะค่ะพี่น้องนี่ แล้วก็วันที่ยี่สิบสามสิล่อองค์พระมหาจักรพรรดิอันนี้แอดกับเมซี่กับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะร่วมนะคะพี่น้องค่ะขอเป็นเจ้าภาพองค์เลยนะคะพี่น้องเด้อค่ะสองคิวครึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขออนุโมทนากับ เอฟ ซี แฟนช่องน้ำเด้อค่ะ เฉพาะองค์นะคะพี่น้องเด้อบ่เกี่ยวกับฐานหนึ่งฐานสองนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะทางช่องกับ เอฟ ซี เนาะค่ะกับแม่ชีเฮาไสยะเฮาก็สิได้ รับเป็นเจ้าภาพต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะแม่คะนมัสการจ้า
สาธุสาธุลูก
ค่ะเป็นยังไงเนาะวันซอยพระอาจารย์
จ้า
โอ้ได้ข่าวว่าเป็นเจ้าภาพปูนคิวหนึ่งพุ่นเด้นี่ขนาดมีแต่เงินผู้เฒ่า
จ้า จ้า
เหลือจากลูกยืมเติมน้ำมันแล้ว <laughs>
<laughs> จ้า
พรพารวยก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่เดินสายทำบุญค่ะ พี่น้องค่ะ
มันเออ พระอาจารย์เพิ่นปูนเพิ่นมาพ่อ
ค่ะ
แม่ก็เลย คิดอยากเฮ็ดบุญตัวเนาะ
ค่ะ
มาปานนี้ล่ะ
ค่ะก็มีเจ้าภาพท่านหนึ่งเนาะค่ะคุณแม่เนาะค่ะก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกว่าค่ะ พี่น้องค่ะซ้ำซ้ำตัวพระเนาะแม่เนาะ
จ้า แม่น
เป็นเมียฝรั่งพุ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าคันบ่อยากเว้าจังหวัดค่ะพี่น้องค่ะย่าน เอฟ ซี แฟนช่องผู้เพิ่นดีเพิ่นสิเสียหายเนาะแม่เนาะ
แม่น
ก็คือว่าถ้าบ่พร้อมก็บ่ต้องติดต่อทางเฮามาเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะรับเป็นเจ้าภาพแต่ว่า สองสาม มื้อโทรบ่ติดเลยติดต่อบ่ได้เลยนี่มันเป็นไปบ่ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ก็นั่นล่ะก็เลยก็แล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นก็ได้จังซั่นล่ะค่ะพี่น้องก็ถือว่าเพิ่น มารับปากรับคำกับครูบาอาจารย์แล้วก็ถือว่าติดหนี้สงฆ์คือกันแม่ติดบ่จังซี่แม่
จ้าติดติดจ้า
เอ่อเพราะว่าเพิ่นมารับปากว่าสิมาเป็นเจ้าภาพให้
ตลอดชีวิตเลยติดหนี้สงฆ์น่ะ
ค่ะเพราะว่าเพิ่นรับปากแล้วดิเนาะสิมาเว้าคำใดก็อย่าแม่นสิโอนมาทานทางพรหรือว่าบ่ผ่านทางพรก็อย่าเนาะค่ะเงินบาทนึงหนึ่งสลึงใดก็บ่ได้ไปแตะไปต้องค่ะแม่นเจ้าสิมาทางใดพรก็อนุโมทนานำเนาะค่ะบ่ได้ติดใจตรงนี้บ่ได้
ใส่
อีหยังเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับผู้เฮ็ดบุญเนาะค่ะถ้าบ่พร้อมก็อย่ามาตั๋วพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเพิ่นเนาะแม่เนาะ
จ้า
สิเป็นบาปติดโตฮอดมื้อตายพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
จักศาสตร์เดียว
จักซะ <laughs> เนาะแต่ขนาดคุณแม่เนาะค่ะคุณแม่นี่
<laughs> จ้า
บ่มีเงินเดือนเอ่อบ่มีเงินรายได้ดอกค่ะบ่มีรายได้แต่ว่าสะสมเงินผู้เฒ่า
บ่มีรายได้ จ้า
สะสมเงินผู้เฒ่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็ได้รับเป็นเจ้าภาพปูนหนึ่งคิวเนาะค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับแม่ชีไสยะเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า สาธุสาธุ
อันนี้ค่ะบ่ได้ตั๋วบ่ได้ต้มผู้ใดลูกเอ้ยไปกดเงินที่เหลือมาอัน เฮ็ดบุญนำพระอาจารย์พอได้ติดสอยห้อยตามเนาะแม่เนาะ
จ้า
ขอห้อยขอแขน
ขอขอหอยขอแขนน้ำเพิ่นตัวเฮาศรัทธาบ่ได้ศรัทธาน้อยเฮาก็ฮอกขอหอยขอแขนน้ำพระอาจารย์เพิ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งข่าวว่าสิ รอพานี่ก็สิไปบุรีรัมย์เนาะค่ะพระมหาจักรพรรดิไปบุรีรัมย์ ไปนครพนมไป พิจิตรเฮา
จ้า
ค่ะเพิ่นสิได้ตามไปคือกันแน่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ปีนี้ก็สิขอ ว่ามันสิข้ามปีเนาะ
จ้า
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ถ้าเฮารอครบเก้าองค์คือสิดีหลายเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่นสิบบาทห้าบาทสองบาทสามบาทก็ดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอติดสอยห้อยตามนำเพิ่นผู้ที่เพิ่นรอเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
หมายแสดงว่าเฮาไปฝากไว้ทุกจังหวัดเลยตัว
จ้า
<laughs> เนาะฝากบุญไว้คู่จังหวัดเลยเด้อนี่
จ้า
โอ้กับ บัดนี้เป็นจังไดเนี่ยค่ะแม่คะสำหรับมานอนมาพักมาเซาอยู่นำวัดพระอาจารย์ดานเมฆเฮา
มานอนมาพักอยู่นี่ก็ นอนดีอยู่นอนหลับดีแต่ว่า มือ มาขวนขวน
ควรควรลบควรก่อนค่ะผู้หายควรหนีผู้ดีควรใส่ได้เพิ่นว่าคนผู้งามมันควรใส่ได้แม่ อ่า
มีมามือแรกล่ะเพิ่นมาถามข่าวอยู่
ค่ะ
เทพอยู่นี่เพิ่นมาถามข่าว
ค่ะ
มีสองสามคนเพิ่นมา
อืมค่ะบ่ได้บ่ได้มาฝากตัวดีตัวเด็ดตัว
จ้ะ ตัวดีตัวเล็ดนั่น
อืม
ถามมือรอพระว่าซั่น
โอ้ถาวมือรอพระ
จ้า
อืม
มือรอพระเพิ่นจังสิให้
ค่ะวันที่ยี่สิบสามเด้อค่ะพี่น้องเด้อซึ่งเฮาสิเปิดเนตรทั้งหมดนี่เปิดเออ
จ้า ค้นหัวแม่ลูก
คนหัวลุกเนาะค่ะเว้าแล้วคนหัวลุกค่ะพี่น้องค่ะเปิดเนตรสิบเอ็ดองค์
พูด
สิบเอ็ดนี่ก็อันตรายเด้อค่ะพี่น้องค่ะเปิดเนตรสิบเอ็ดองค์เด้อค่ะพี่น้องค่ะสิบเอ็ดปังเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็
จ้า จ้า จ้า
อย่าลืมพิจารณาตรงสิบเอ็ดนี่นำเนาะหนึ่งหนึ่งนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งหนึ่งแล้วก็มือรอพระมือมหามงคล
จ้า จ้า
อ่าวันที่ยี่สิบสามเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ฝากไว้เนาะแม่เนาะแต่ว่าก็อย่าลืมเลขเทพวิหกเขาเด้อล่ะเนาะ
จ้า จ้า
อ่าเลขหยังก็แม่ย้ำไป
เจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่สี่
เจ็ดสี่สี่เด้อค่ะพี่น้อง
เจ็ดสี่สี่กับเจ็ดสี่หั่นน่ะโอ้ยไปยืนอยู่ไสก็ควรใส่เนาะเจ็ดสี่สี่ค่ะ
อืม เออผู้หายคนนี้ผู้ดีควรใส่เขาว่าเนาะค่ะอืมค่ะก็ขอขอขอบบุญขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่ได้โอนปัจจัยมาเนาะค่ะที่สิให้แอดมินไปซื้อน้ำมาถวายพระคุณเจ้าเนาะค่ะ
จ้าสาธุสาธุอนุโมทนาบุญนำเด้อคุณโยม
อ่ามื้อนี้ก็สิได้เดินทางเข้าไปซื้อเนาะค่ะเป็นสะพานบุญค่ะพี่น้องค่ะเป็นสะพานบุญ
จ้า
ในเมื่อเพิ่นถวายน้ำเนาะค่ะเฮาก็ไปซื้อน้ำมาถวายให้เพิ่นนะคะ
จ้า
ทำบุญตรงจุดที่เพิ่นปรารถนาเนาะแม่เนาะ
จ้า
ตรงจุดว่าเท่าไป
จ้า
เพิ่นให้รอฐานก็ต้องรอฐานรอองค์พระก็ต้องรอองค์พระ
จ้า จ้า
ซื้อน้ำก็ต้องซื้อน้ำมาถวายให้เอฟ
จ้าเพิ่นว่าแนวใดเฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นแนวนั้นล่ะ
ซีแฟนช่องเนาะค่ะ ค่ะ ทำบุญให้ตรงจุดประสงค์เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ ค่ะก็บอกข่าวดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อหลังปีใหม่เนาะค่ะ ให้พระอาจารย์เพิ่น ด้านเมฆเพิ่นไปปริวาสกรรมเนาะค่ะประมาณเก้ามื้อถึงสิบมื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วเพิ่นก็สิเริ่มไปปั้นพญานาคให้อยู่ถ้ำหมาจอกเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะซึ่งถ้ำหมาจอกเฮาก็โอ้พี่น้องค่ะทำบุญนี่อุปสรรคหลายค่ะพี่น้องค่ะอุปสรรคหลายแต่ก็บ่ย่อท้อเนาะแม่เนาะ
จ้า บุญ จ้า บุญใหญ่กับอุปสรรคใหญ่
ค่ะ บ่ย่อท้อต่อการทำบุญเนาะแม่
จ้าแต่ว่าเฮาก็ฝ่าฟันไปจนได้พุ่นล่ะเพราะว่าเฮาคนบุญ
ค่ะ
<laughs> คนสายบุญ
ค่ะตั้งแต่ต้นก็บ่ได้ว่าเฮ็ดบุญนี่บ่ราบรื่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อมันอุปสรรคนี่คักพี่น้องค่ะบางเทื่อก็มีก้างขวางคอบักใหญ่พุ่นเด้เนาะแม่
จ้า
เสือเฮาสิฟันฝ่าอุปสรรคจนที่ คือจังหลายๆท่านเนาะค่ะรายจ่ายทางธรรมหมาจอกเฮาเนาะค่ะ เอาบิลไปแลกเอาโต๊ะเนาะแม่เนาะ
จ้า
อยู่ร้านเบิ่มวัสดุสามหมอเนาะ
จ้า
สองแสนหก สองแสนแปด เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะหมื่นนะคะพี่น้อง
จ้า
สองแสนหกหมื่นเนาะค่ะถึงแปดหมื่นบาทเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่ค่าใช้จ่ายอยู่ธรรมหมาจอกอันนี้เฉพาะ
จ้า เฉพาะ
ซื้ออุปกรณ์
อุปกรณ์จ้ะ
ค่ะเฉพาะซื้ออุปกรณ์เนาะค่ะ
ค่าสร้างบ่ได้คิด
ค่าสร้างยังบ่ได้คิดเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่าสร้างนี่ค่ะน่านับค่ะพี่น้องค่ะนี่ล่ะค่ะอุปสรรคในการทำบุญเนาะค่ะ
จ้า
บางคนบ่ได้มาเห็นบิลบ่ได้มาเห็นหยังก็สิว่าโอ้มันฮอดอยู่บ่ สองแสน สามแสน เนาะค่ะ
จ้า
เอาบิลไปแลก โต๊ะนี่ฮู้เลยแม่นบ่
จ้า
เอาไปแลกเพิ่นก็สิแถมเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นแถมมานั่งหินอ่อนอิหยังเนาะค่ะร้านเบิ่มวัสดุเพิ่นก็แถมมาจังซี่เนาะค่ะก็เป็นบุญของเฮาเนาะแม่เนาะ
จ้า
นะคะค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนาะค่ะการก่อสร้างต่างๆนานาก็บ่ได้ใช้เงินบาทสองบาทเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่าสร้างแฮงแพง
จ้า
สิขึ้นหลังคานี่
ก่อสร้างนี่ใส่บาทสองบาทบ่ได้คือเฮ็ดบุญเด้อคุณโยมเอ้ย
<laughs> ค่ะต้องใส่หลายรวม
เฮ็ดบุญนี่บาทสองบาทก็เฮ็ดได้
ค่ะ คันค่าสร้างนี่มีแต่หลักหมื่นหลักแสนเนาะแม่เนาะอืมค่ะเอาจังใดก็
จ้า
ขออนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่ร่วมกับพระอาจารย์ดานเมงเฮาเนาะค่ะ
จ้า จ้าสาธุสาธุ
ค่ะอย่าลืมเลขเทพวิหกเนาะแม่ย้ำให้อีกเทื่อนึง
จ้า เจ็ดสี่สี่
อ่า
เจ็ดสี่สี่
ค่ะ ค่ะเอาสาธุสาธุค่ะแม่ค่ะ
จ้าสาธุสาธุลูก
โอ้อันนั้นยังไม่แม่นดอกอันนั้นยังอีกคันนึงอยู่ สิบสอง สองเอาไว้ก่อนเอานี้มาก่อน
ค่ะ พระพระอาจารย์คะนมัสการเจ้าค่ะ
เอาเจริญพรวางในน้อ
ค่ะ อ่าปีนี้ได้รอแล้วองค์นี้องค์ที่สามเนาะเจ้าค่ะบัดถ้า เอฟ ซี เพิ่นอยากรอให้ครบเก้าองค์จังซี่นะสิขอติดสอยหอยตามไปเจ้าค่ะ
อ๋อ
ค่ะมีโปรแกรมใส่แน่จ้ะบัดนี้
อยู่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์หนึ่งองค์
แล้วก็ไอ้นครพนมบ่ครับ
นครพนม
สระบุรี
สระบุรี
พิจิตรครับ
พิจิตรนะคะ อ่าสี่วันสามองค์ละสี่ห้าหกเจ็ด เหลืออีกสององค์เสียครบเก้าองค์น่าจะ
เออ
ค่ะ ค่ะพระมหาจักรพรรดิเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะอันนี้ปางหยังก็ค่ะเจ้าค่ะ
อืมจักรพรรดิทรงเครื่องครับ
จักรพรรดิทรงเครื่องเด้อค่ะพี่น้อง
อันนั้นจะเปล่ามาเอาขึ้นมาเลยก็ได้
ค่ะเนี่ยเด้อค่ะติดสอยห้อยตามไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากรอ
เก็บเก็บขึ้นมา เอาขึ้นมาเลย
พระให้ครบเก้าองค์นะคะเพื่อเป็นสิริมงคลของครอบครัวหรือของตัวเขาเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เจ็ด สิบมันก็
ได้ร่วมงานรอพระนี่อานิสงส์หลายมันบ่ค่ะอาจารย์
หลายครับหาประมาณไม่ได้
หาประมาณไม่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อหาประมาณบ่ได้ค่ะ อันนี้กำลังสิขึ้นองค์เด้อค่ะพี่น้องเด้อองค์พระเพราะว่าฐานเฮาได้รอไปแล้วเนาะค่ะ หาประมาณบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อการรอพระเนาะค่ะผู้ใดอยากรอให้ครบเก้าองค์เนาะค่ะอย่าลืมติดตาม พร พารวยไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะสิพารอให้ครบเก้าองค์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะแก่ครอบครัวเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ละบาทสองบาทก็ร่วมกันรอได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ได้จำเป็นต้อง อ่ามีเงินหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะมีหน่อยเฮ็ดหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ
ที่คู่หั่นล่ะ